สวัสดีกอบอลและเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลในวันเสาร์ที่ สอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับผมฮะจอร์จดูบอลหลังบ้านนะครับ ผมก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะครับ ติดตามที่ Facebook Fanpage ครับดูบอลหลังบ้าน แล้วก็ที่ YouTube เนี่ยฮะดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็เลือกไว้ที่ สาม คู่นะครับนะฮะที่เราจะมาวิเคราะห์กันเป็นศึกพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับคู่แรกครับก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับเอเวอร์ตันเตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับคู่ที่สองครับเป็นเชลซีครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเตะกันในเวลาสามทุ่มตรง แล้วก็คู่สุดท้ายครับจะเป็นคู่ระหว่างไบรตันครับเจอกับอาร์เซนอลเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมอันดับสี่เจอกับเอเวอร์ตันทีมอันดับห้านะครับเตะกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเตะกันในเวลาหกโมงครึ่งบ้านเรานะครับคู่นี้ครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนกันก่อนนะครับ แมนยูครับอยู่อันดับที่สี่ครับแข่งไปแล้วหกนัด ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ยิงได้สิบสามประตูฮะเสียไปห้าประตูครับประตูบวกลบอยู่ที่แปดประตูนะครับมีสิบสามคะแนน ส่วนเอเวอร์ตันนะอยู่อันดับที่ห้าครับแข่งไปหกนัดชนะไปสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ยิงได้สิบสองเสียเจ็ดบวกลบลูกได้เสียเนี่ยอยู่ที่ห้าประตูมีสิบสามแต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับก็ ต่างกันที่ลูกได้เสียนะครับสำหรับสองทีมนี้ เราไปดูสถิติกันหน่อยครับคู่นี้ครับผลงานที่เจอกันฮะ Head to Head หกนัดหลังสุดนะครับเป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะได้สามครั้งเสมอสามครั้งแล้วก็เป็นเอเวอร์ตันนะ ไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับ เรามาเช็คฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ ห้านัดหลังสุดฝั่งเจ้าบ้านครับแข่งห้านัดทั้งหมดในทุกรายการเลยนะครับชนะสองนะครับแพ้ไปสามเกมนะครับผม โดยเกมล่าสุดฮะเป็นเกมที่ชนะ บีเอลยาริวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับโดยเป็นการยิงนาทีสุดท้ายของทีมนะครับทำให้ทีมชนะไปสองประตูหนึ่งนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันครับในห้านัดหลังสุดชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมครับเกมล่าสุดก็บุกไปตบนอริชมาสองประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ คู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่า แมนยูเนี่ยเพิ่งกำศึกหนักมาในช่วงกลางสัปดาห์นะครับในการเจอกับเบลยาริวครับในเกมวันนั้นเนี่ยแมนยูก็ค่อนข้างจะ บี้หนักเหมือนกันนะนะครับก่อนที่จะได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมนะครับสำหรับวันนี้ครับมาดูรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ แมนยูครับวันนี้จะไม่มีแน่ๆนะครับมาคัส รัชฟอร์ดครับอามัดเดียโลแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับส่วนในรายของลุคชอเนี่ย รายนี้ต้องรอเช็คความฟิตก่อนนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ สำหรับความพร้อมโดยรวมเนี่ยวันนี้คาดว่าโอเล่น่าจะ rotation บางตำแหน่งนะครับ ส่วนจะเป็นตำแหน่งไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ฝั่งทีมเยือนครับเอเวอร์ตันนะความพร้อมในวันนี้เนี่ยคาดว่าลาฟาเอล เบนิเตสก็น่าจะปวดหัวไม่น้อยนะครับ เนื่องจากขาดตัวรุกตัวสำคัญไปถึง สอง คนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดมินิกคาเวิร์ตเลวินกับริชาร์ลิซอนนะ แล้วก็ยังมีเชซุสโคแมน ฟาเบนเดล อังเดโกเมสนะครับผม แล้วก็ในรายที่ต้องรอเช็คความฟิตเนี่ยก็จะมีจอร์แดนพิกฟอร์ดนะ ฟิลิปกาเมง แล้วก็อเล็กซ์อีวบี้นะครับถือว่าเป็นรายชื่อบาดเจ็บที่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนความพร้อมในด้านอื่นๆครับ คาดว่าวันนี้เนี่ยถ้าหากไม่มีโดมินิกคาเวิร์ตเลวินเนี่ย ลาฟาเอล เบนิเตสจะส่งซาโลมอนลอนดอนครับลงลาดตะข่ายแทนโดยใช้ดามาริเกลงเป็นตัว support ให้นะครับ แล้วก็ในตำแหน่งอื่นๆนะครับ ก็ต้องรอดูว่าลาฟาจะจัดแบบไหนมาสู้กับแมนยูในวันนี้นะครับผม เราไปดู line up ของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ วันนี้คาดว่า แมนยูก็จะใช้ชุด ที่ rotation บางตำแหน่งนะครับในการสู้กับเอเวอร์ตันนะฮะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดคืออาจจะพักคริสเตียโนโรนัลโดแล้วส่งคาวานี่ลงมานะครับ แล้วก็ในรายของบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยคาดว่าอาจจะได้พักเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะส่งเจสซี่ลินการ์ดนะครับลงมาเล่นแทน ส่วนในรายของปอป็อกบาวันนี้คาดว่าจะดันสูงขึ้นมาเล่นฝั่งซ้ายนะครับ แนวรับเนี่ยวันนี้น่าจะใช้ชุดเดิมโดยที่ฝั่งขวาจะเปลี่ยนมาใช้อารอนวันวิสก้าฮะที่เมื่อกลางสัปดาห์ใช้เดียโกดาโลนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันครับอย่างที่บอกนะครับลาฟาต้องปรับแผนมาเล่น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แทนนะครับ เนื่องจากการขาดหายไปของผู้เล่นแนวรุกที่เป็นตัวสำคัญด้วยนะไม่ว่าจะเป็นริชาร์ลิซอนกับ โดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับ วันนี้ก็อาจจะใช้ลอนดอนลงลาดตะข่ายนะ โดยมีดามาไลเกเป็นตัว support นะครับ แล้วก็ ผู้เล่นรายอื่นก็อยู่กันครบนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ในวันนี้นะครับทางฝั่งทีมเยือนนะเอเวอร์ตันน่าจะได้เปรียบเรื่องสภาพความสดความฟิตนะครับ เนื่องจากกลางสัปดาห์ไม่มีเตะ นะครับ แต่ก็เป็นฝั่งลาฟาฮะต้องปวดหัวจริงๆนะนะครับ เนื่องจาก โดมินิกคาเวิร์ตเลวินกับริชาร์ลิซอนโดยเฉพาะริชาร์ลิซอนนะครับ ช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเปิดฤดูกาลเนี่ยริชาร์ลิซอนทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นกำลังหลักของทีม การขาดหายไปของริชาร์ลิซอนเนี่ยผมมองว่าส่งผลกระทบในแนวรุกของเอเวอร์ตันอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนฝั่งแมนยูไนเต็ดครับวันนี้เนี่ยคาดว่าจะ rotation น่าจะมี สองสาม ตำแหน่งขึ้นไปนะเนื่องจาก ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยกำศึกหนักมาหลายนัดติดต่อกันนะครับ อย่างที่บอกครับถ้าการขาดหายไปของอย่างเช่นบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยก็จะส่งผลกับแมนยูเหมือนกันนะครับ แต่ผมยังเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเกมบิ๊กแมตช์เกมใหญ่แบบนี้เนี่ย โอเล่กุนนาโซชาคาดว่าน่าจะส่งบรูโน่ เฟร์นันเดสลงมาตัวจริงมากกว่านะนะครับ แล้วก็อาจจะปรับบางตำแหน่งเพื่อให้เจสซี่ลินการ์ดลงเล่นแทนนะครับ เรามาดู rate ราคากันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ rate ราคาวันนี้เนี่ยแมนยูเปิดมาต่อหนึ่งลูกนะครับและคาดว่าอาจจะไหลไป ถ้าไหลไปทาง ลูกควบลูกครึ่งเนี่ยก็ต้องดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับส่วนถ้าไหลลงเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเรามาดูครับจากราคาหนึ่งลูกกันก่อนนะครับซึ่ง น่าสนใจนะครับถ้าราคาหนึ่งลูกเนี่ยเนื่องจากผมบอกเลยว่าการขาดหายไปของผู้เล่นในลูกของเอเวอร์ตันอย่างริชาร์ลิซอนส่งผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับซึ่ง เกมวันนี้เนี่ยแมนยูน่าจะมีความได้เปรียบพอสมควรแล้วก็ทางโต๊ะต่างประเทศนะนะครับเขาได้มองไว้ว่าวันนี้เนี่ยโอกาสที่แมนยูจะชนะเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับ แล้วเราไปย้อนดูสถิตินะครับแมนยูไม่เคยแพ้ให้กับเอเวอร์ตันในเกมเหย้าเนี่ยในทุกรายการนะครับที่เจอกันนะเก้านัดหลังสุดไม่เคยแพ้เลยนะครับแล้วก็แมนยูครับยิงได้สองประตูทุกครั้งที่เจอกับเอเวอร์ตันในสี่เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับในทุกรายการฉะนั้นเนี่ยสถิตินะครับเราไปดูที่แมนยูเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นเอเวอร์ตันไม่สามารถเอาชนะแมนยูได้เลยหกนัดหลังสุด คู่นี้ผมมองว่าเป็นคู่ที่ไม้เบื่อไม้เมานะครับซึ่งเวลาแมนยูเจอกับเอเวอร์ตันทีไรเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีนะครับอืม ก็ถ้า rate ราคาหนึ่งลูกนะครับผมว่าไหวนะครับสำหรับเกมวันนี้กัดฟันต่อแมนยูครับลุ้นเม็ดสองนะครับวันนี้ถึงแม้ใครจะมองว่ามันแพงไปนะครับแล้วก็การเจอเอเวอร์ตันในชั่วโมงนี้ ใครจะมองว่าเป็นการที่สูสีนะครับเกมนี้ผมขอกัดฟันต่อแมนยูไปครับผม ฟันธง คู่ที่สองของวันนี้นะครับก็จะเป็นเชลซีครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับเชลซีทีมอันดับที่สามครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับที่สิบหกครับ จะเตะกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงครับผม คู่นี้เราไปดูอันดับตารางคะแนนกันหน่อยครับเชลซีอยู่อันดับสามครับแข่งไปหกนัดครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ ยิงได้สองเสียสองบวกลบสิบประตูมีสิบสามคะแนนครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันครับอยู่อันดับที่สิบหกครับ แข่งไปหกนัดเนี่ยยังไม่ชนะใครครับเสมอสี่แพ้สอง ยิงได้สี่เสียเจ็ดบวกลบเนี่ยลบไปสามประตูครับมีอยู่สี่คะแนนนะครับ เราไปดูสถิติกันหน่อยครับคู่นี้ครับ head to head หกนัดหลังสุดที่เจอกันครับหกนัดหลังสุดที่เจอกันครับเป็นเชลซีฮะชนะได้สองครั้งครับเสมอกันสามครั้งแล้วก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันนะชนะได้หนึ่งครั้งครับโดยเกมล่าสุดฮะเป็นเกมที่เซาท์แฮมป์ตันเสมอกับเชลซี หนึ่งหนึ่ง นะครับ เรามาเช็คฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมกันหน่อยครับห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเชลซีฮะ แข่งห้านัดในทุกรายการครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมครับโดยเป็นสองเกมล่าสุดนะแพ้ให้กับแมนซิตี้กับยูเวนตุส ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เหมือนกันเลยนะครับผม ส่วนเซาท์แฮมป์ตันครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับเสมอไปสี่นัดครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมโดยเกมล่าสุดเนี่ยฮะที่แพ้ให้กับวูฟแฮมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ก็เป็นฟอร์มที่ยังไม่ค่อยดีนักของเซาท์แฮมป์ตันนะฮะ เราไปดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ เริ่มจากเจ้าบ้านครับไล่เช็คผู้เล่นตัวบาดเจ็บเนี่ยเชลซีก็จะมีคริสเตียนพูลิซิชครับลิสเจมแล้วก็ในรายของเอ็นโกโลกองเต้เนี่ย ตอนนี้นี่ก็ติดโควิด สิบเก้า นะครับส่วนเมสันเมาส์ต้องรอเช็คความฟิตครับแล้วก็ความพร้อมในด้านอื่นของเชลซีในวันนี้นะครับคาดว่าโทมัสซูเคิลฮะน่าจะเน้นเกมนี้เป็นพิเศษนะครับเนื่องจากสองเกมหลังสุดเนี่ยเนื่องจากผลงานสองนัดล่าสุดนี่ไม่ดีเลยนะครับแล้วเกมวันนี้เนี่ยคาดว่าโทมัสซูเคิลฮะจะใช้เมสันเมาส์กับติมอร์เวเนอร์ ลงเป็นตัวสนับสนุนให้กับโรเมโลลูกากูที่จะลงล่าตะข่ายในวันนี้นะครับ ทีมเยือนครับเซาท์แฮมป์ตันเราไปดูรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บกันหน่อยครับ รายชื่อผู้เล่นเจ็บก็จะมีวิลเลียมสมอลโบนครับแจ็คสตีเฟน อ่าเป็นบอค่าแล้วก็ในรายของทิโอวาคอตกับสจวตอัมสตรองเนี่ยสองรายนี้ต้องรอเช็คความฟิตนะครับ ส่วนความพร้อมในด้านอื่นนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ยจะมีกองกลางตัวหลักทั้งสองตัวอย่างเช่น โอริออลโรเมอูกับเจมส์วอร์ดเพาลงผลึกในแดนกลางนะครับโดยวันนี้จะใช้หน้าอย่างเชอดัมกับอดัมซองลงล่าตะข่ายนะครับ ส่วนผู้เล่นรายอื่นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับก็ ลาฟฮัสเซนฮุสเซนเนี่ยก็น่าจะไม่ปวดหัวในเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บสักเท่าไหร่นะครับเราไปดู line up ของทั้งสองทีมกันหน่อยครับวันนี้นะครับก็เชลซีก็จะยึดผู้เล่นหลักๆชุดเดิมนะครับที่เจอกับทั้งแมนซิตี้กับยูเวนตุสนะฮะ ในรับสามคนเปลี่ยนจากคริสเตนเซนนะมาเป็นชาโลบานะครับ แล้วก็ตรงกลางนะจะไม่มีกองเต้มันอย่างแน่นอนก็จะใช้มาเตโอโคซิจับคู่กับจอร์จินโญ่นะครับอย่างที่บอกฮะสามประสานในแดนหน้าเนี่ยจะใช้ติมอร์เวเนอร์เมสันเมาส์แล้วก็โรเมโลลูกากูนะครับ ส่วนในฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันนะวันนี้ฮะก็อย่างที่บอกครับแผงกลางเนี่ยจะเป็นจุดเด่นสำคัญของเซาท์แฮมป์ตันในชุดนี้เลยนะครับจะเป็นเจมส์วอร์ดเพากับโรมิโอนะครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันก็จะใช้แผนคู่หน้าใช้เชอดัมจับคู่กับอดัมอาร์มสตรองนะครับโดยแผนนี้เนี่ย คาดว่าจะไม่เน้นรับมากมายนะครับเป็นแผนที่ยืดหยุ่นสำหรับเกมรับและเกมรุกนะครับผม เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับวันนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันก็จะได้เปรียบเรื่องสภาพความฟิตนะครับเนื่องจากกลางสัปดาห์เนี่ยไม่มีเตะ ส่วนเชลซีนะฮะก็กำศึกหนักมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งกลางสัปดาห์ก็เป็นเกมที่แพ้ให้กับยูเวนตุสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต้องบอกว่าเชลซีนี่ แพ้สองเกมติดแล้วนะครับการมาเจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ฝั่งโทมัสซูเคิลก็คาดหวังว่าจะ เป็นแรงกระตุ้นในการเก็บชัยชนะนัดนี้ให้ได้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยการมาเยือนเชลซีเนี่ย เป็นการเจองานหนักอย่างแน่นอนครับแต่หากย้อนกลับไปดูสถิตินะครับสองเกมหลังสุดเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันมายันเสมอเชลซีไว้ได้นะครับ ซึ่งหากมองดูแล้วเนี่ยสภาพทีมเซาท์แฮมป์ตันมีความสดกว่าแล้วก็อาจจะ เป็นข้อได้เปรียบในเกมวันนี้นะครับ เราไปดูเรทราคากันหน่อยครับวันนี้ครับราคาเปิดมาที่เชลซีต่อ ลูกควบลูกครึ่งนะครับอาจจะไหลไปถึงลูกครึ่งแล้วนะครับตอนนี้นะครับซึ่งถ้ายังเป็นราคาลูกควบลูกครึ่งเนี่ยผมมองว่าก็มีลุ้นนะครับแต่ถ้าไหลไปที่หนึ่งลูกครึ่งเนี่ยผมมองว่าวันนี้เนี่ยเซาท์แฮมป์ตันนะจะไม่แพ้เชลซีเกินหนึ่งลูกนะครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยเชลซีจะเฉือนชนะเพียงแค่หนึ่งเม็ดเพียงเท่านั้นเองครับฟันธงฮะวันนี้ผมขออยู่ทีมรองอย่างเซาท์แฮมป์ตันฝันดีครับผม มาต่อกันคู่ที่สามครับนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างไบรตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอาร์เซนอลนะครับและคู่นี้เนี่ยผมได้ติดดาวไว้เลยนะนะครับเนื่องจากคู่นี้เนี่ยผมจะมาเจาะลึกเป็นพิเศษนะครับแล้วก็วิเคราะห์เน้นๆกันไปเลยนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม เอ เม็กซ์ Stadium เตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับผม เราไปดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยครับเจ้าบ้านครับไบรตันครับฤดูกาลนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่หกครับแข่งไปแล้วหกนัดชนะไปสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับยิงได้แปด เสียไปห้าประตูนะครับบวกลบประตูเนี่ยอยู่ที่สามทำได้สิบสามคะแนนโอ้โหถือว่าเป็นผลงานที่ ไม่เบาเลยนะครับสำหรับไบรตันนะแล้วก็มาเกาะกลุ่มหัวตารางกับพวกทีม big name ด้วยนะครับ ส่วนอาร์เซนอลครับ อยู่อันดับที่สิบนะครับแข่งไปแล้วหกนัดครับชนะสามแพ้สามนะครับผมแล้วก็ยิงได้ห้าเสียไปสิบประตูนะครับบวกลบเนี่ยอยู่ที่ลบห้าประตูครับมีอยู่เก้าคะแนนครับปีนี้เป็นปีที่อาร์เซนอลออกตัวต้นฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยนะครับ คู่นี้เรามาดูสถิติกันหน่อยครับอาร์เซนอลฮะเจอกับไบรตันนับย้อนกลับไปฮะหกนัดหลังสุดนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะนะครับหกนัดหลังสุดที่เจอกันครับเป็นไบรตันนะชนะได้สองครั้งครับเสมอสองครั้งแล้วก็เป็นอาร์เซนอลชนะได้สองครั้งเหมือนกันครับพูดง่ายๆว่าผลงานเนี่ยสูสีกันมากๆเลยนะครับแต่เป็นสองครั้งหลังสุดฮะที่อาร์เซนอลมาชนะไบรตันได้นะครับอืม เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ ห้านัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านครับเจ้านกนางนวลอย่างไบรตันเนี่ยแข่งห้านัดทุกรายการชนะไปสามครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับ โดยเกมล่าสุดถ้าเป็นเกมที่เสมอให้กับคริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูหนึ่งนะครับ อาร์เซนอลครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับหลังจากที่ออกสตาร์ทฤดูกาลไม่ดีเนี่ยอาร์เซนอลทำผลงานกระเตื้องขึ้นมาเยอะเลยนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเอาชนะไปได้สี่ครั้งครับแล้วก็เป็นการแพ้หนึ่งครั้งแพ้กับแมนซิตี้นะครับโดยเกมล่าสุดครับอาร์เซนอลสามารถเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยครับวันนี้นะครับ รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของเจ้าบ้านเนี่ยก็จะมีเพียงอดัมเว็บสเตอร์กับสตีเฟนอาร์สตาเต้นะครับส่วนในรายของอีฟบิซูมาเอ็มเวปูแล้วก็เดนนี่เวเบกเนี่ย ยังรอเช็คความฟิตนะครับ ส่วนอาร์เซนอลครับมีรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวนั่นก็คือกานิตชาก้านะครับ และความพร้อมในด้านอื่นเนี่ยวันนี้เกรแฮมพอตเตอร์ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ เนื่องจาก ผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยจะมีเพิ่มเติมก็จะเป็นอัลซาเต้เพียงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนผู้เล่นตัวอื่นเนี่ยที่เป็นตัวกองกำลังสำคัญของทีมนะครับก็จะเป็นเนลโมปายกับแอรอนคอนเนอรี่เนี่ยก็อยู่กันครบนะครับ อาร์เซนอลฮะวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าขาดกานิชาก้าไปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อาจจะต้องพักยาวไปถึง สอง เดือนเลยทีเดียวสำหรับกานิชาก้านะครับ ก็วันนี้ฮะคาดว่าอาร์เซนอลก็จะยังใช้แนวรุกชุดเดิมที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นบูกาโยซาก้า มาร์ตินโอเดการ์ด เอมิลสมิธโล แล้วก็เปียโอบาเมยอง ลงลาดตะข่ายวันนี้นะครับ เรามาดูสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงในวันนี้ของทั้งสองทีมกันหน่อยครับไบรตันครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับ แนวรับ สี่ คนครับจะใช้โจเอลเฟลมันครับ เชนดัฟฟี่ ลุยส์ดัง แล้วก็มาร์คกูกูเรยานะครับ ตรงกลางสามคนครับวันนี้ไบรตันจะใช้อดัมลาลาน่าครับ อีฟบิสซูมาแล้วก็ปาสคาลโกฟนะครับ กลางรุกครับวันนี้จะใช้เลอันโดทอสซาร์ดนะครับ โดย คู่หน้าเนี่ยวันนี้จะใช้เนลโมปายจับคู่กับแอรอนคอนเนอรี่ครับผม ส่วนฝั่งอาร์เซนอลครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นแอรอนแรมเดลครับ แนวรับ สี่ คนครับวันนี้จะใช้ทาเคฮิโร่โตยามิสุนะครับเบนไวท์กาเบรียลมากันเยส แล้วก็คีแรนเทียนี่ครับ กลางรับสองครับวันนี้อาร์เซนอลจะใช้โทมัสปาเตจับคู่กับอัลเบิร์ตโลกองกา แล้วก็แนวรุกสามคนครับวันนี้ใช้บูกาโยซาก้าครับมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็เอมิลสมิธโลครับ โดยจะทิ้งหน้าเป้าเป็นปีแอร์โอบาเมยองนะครับผม คู่นี้ครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ สำหรับคู่นี้ครับช่วงนี้เนี่ยอาร์เซนอลฟอร์มดีจริงๆนะนะครับเนื่องจากผลงานที่ผ่านมาเนี่ย สี่นัดหลังสุดเป็นการชนะรวดมาเลยนะครับแต่ฝั่งไบรตันครับฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าลูกทีมของเกรแฮมพอตเตอร์ครับทำผลงานได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าเจอทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้ก็สามารถยันเสมอได้เจอทีมอย่างเวสต์แฮมก็ยันเสมอไว้ได้นะครับ และ ทีมของ เกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยกำลังเข้าที่เข้าทางหมดทุกตำแหน่งเลยนะครับ มาฝั่งอาร์เตต้าบ้างครับซึ่งเกมวันนี้ครับต้องบอกว่าเกมรุกของอาร์เตต้าชั่วโมงนี้ก็กำลังดูดีเลยทีเดียวนะครับ แต่หากมองดูสถิติกันดูดีๆแล้วนะครับคู่นี้นะครับไบรตันนะเป็นของแสลงของอาร์เซนอลโดยแท้จริงเลยนะครับ โดยห้าเกมหลังสุดที่อาร์เซนอลมาเยือนที่นี่เนี่ย ชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับถือว่า เป็นผลงานที่มาตรฐานต่ำของอาร์เซนอลนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเรามาดูราคากันหน่อยครับอาร์เซนอลต่อปอนะครับอืม ก็น่าสนใจนะครับสำหรับอาร์เซนอลมาต่อเพียงเท่านี้เพราะว่า ก็เป็นราคาที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งหากจะมองภาพรวมแล้วเนี่ย นะครับฤดูกาลนี้ไบรตันไม่เหมือนฤดูกาลก่อนๆนะครับ ผมมองว่าไบรตันเนี่ยมีลุ้นยันเสมอ หรือแม้กระทั่งอาจจะเบียดเอาชนะอาร์เซนอลได้นะครับนะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งวันนี้เนี่ยผมขอมองที่ลองไบรตันฝันดีแน่นอนครับ ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับ ผมเลือกมา สาม คู่เลยนะครับ ทั้ง สาม คู่เนี่ยผมอยากจะถามมาเพื่อนๆคอบอลหรือแฟนบอลนะครับว่า สกอร์ทั้ง สาม คู่นะครับจะจบกันที่เท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นแมนยูเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเชลซีเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เป็นไบรตันเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับผมอะจอร์จดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ Facebook Fanpage ครับดูบอลหลังบ้าน แล้วก็ที่ YouTube ครับดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันครับ ผมก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ